ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า คลิปนี้ขออนุญาตนำพาพี่น้องไปเอาบุญนำกัน บุญกุศลนั้นเพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็ได้เด้อ เปรียบคือการกินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ คลิปนี้ช่วงเข้าพรรษาประเพณีวัฒนธรรมแถวอีสานบ้านของแอดมินเอง กะสิมีการแห่กันหลอนหรือว่าไปทอดต้นกลางพรรษา คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเอาบุญเอากุศลนำกันไปทอดต้นเก้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไปเก้าวัดเก้าวา บ่ได้หยุดได้เซาจนกว่าจะครบเก้าวัดพู้นล่ะ วัดแรกนะครับที่กำลัง พี่น้องกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือวัดหายโศก วัดหายโศกตั้งอยู่บ้าน อ่า โนนจันทร์ ตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เอาบุญเอากุศลนำกันครับพี่น้อง ถือเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทอดต้นวัดที่หนึ่งของมื้อนี้แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็นำน้ำหยาดออกไป อ่า หยาดตามต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เตรียมขึ้นรถเพื่อที่จะ เดินทางไปวัดที่สองภายในตำบลของเฮานี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกล ในที่สุดเฮาก็เดินทางมาฮอด วัดที่สองนั่นคือวัดอัมพวัน อ่า วัดอัมพวันอยู่บ้าน ราชสีมภู ตำบลท่าลาดคือเก่าพี่น้อง ทอดในตำบล ตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม คือเก่า เฮ็ดบุญเก้าวัด เอาบุญนำกันครับพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเคครับพี่น้องถือเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทอดต้นวัดที่สอง วัดที่สามมื้อนี้เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลโคกหินแห่หรือว่าวัดบ้านตองน้อยเนาะพี่น้องตำบลโคกหินแห่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ครับพี่น้อง
สุราเมรยะมัสสปมาทฐานา เวรมณีสีเลนะโภสีเลนะนิพุติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สี ลายโย สุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสิริตานาลาปิจาปัมมมาลาจาอิทาจตุโลกปาลาจเทวตายาโมมิจามานุสาจามัจจ
ถือเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการทอดต้นกันวัดที่สามวัดบ้านตองน้อยหรือว่าวัดสว่างอารมณ์ อ่าพี่น้องไทเฮาก็ขึ้นรถคือเก่าพี่น้องเดินทาง ไปสู่วัดที่สี่ ไปสู่วัดที่สี่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดบุญ เก้าวัด เดินทางมาฮอดวัดบ้านสร้างเมฆ เป็นวัดที่สี่ที่จะทำการทอดต้นในมื้อนี้พี่น้อง อ่ากะเอาบุญมาฝากคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องบ่มีแนวอื่นมื้อนี้เข้าวัดเอาบุญอย่างเดียว
ปัญจศีลานิยาจามา ติยัมปิมายังพันเต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต กาเลสัมปริตุงวาพุเท กาเยวจายวเจตัสวาธัมเมกุกมังปะกตังมยยะโลสยตังกาลังกาเลสัมปริตุงวาสังเฆ
ปุเรติสาคลัง เอวเมวัยโตทินังเตตันังอุปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังมาเตภวันวันตลายโยสุขีติ โยโกภวะอภิวาทนาสีนิ จักโคทักขินาทินาสังฆเมตุปฏิทิตาอิตารตาอิตายตตนาโตอุปกัปสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาเทวีสวาหาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมโมภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
รวบรัดตัดตอนมาฮอดวัดที่ห้าพี่น้อง มันสิสวยบ่ทันเพลเพิ่นว่าฮอดวัดที่ห้าวัดท่าเรไร ตำบลท่าลาดคือเก่า อยู่บ้านวังยางตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม คือเก่าพี่น้อง ตั้งมกตั้งใจเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ของเป็นบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
ปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะ สโร เตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะ
เป็นอันเสร็จสิ้นลงไปวัดที่ห้าต่อไปเฮาก็สิได้เดินทาง ไปวัดที่หกเนาะพี่น้องวัดที่หกเป็นวัด
เฮ้ยฟังอยากฟังเสียงคุณยายเดชนี่นะคือ
ราชสวัสดิ์
ฮะ
อ่าเป็นวัดในตำบลหรือว่าวัดตำบลเนาะพี่น้องเนาะ
วัดคำน้อย
อ่า
ขอกราบเรียนเชิญครับ
อยู่ตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมมาฮอดก็พอดีเพลพอดีพี่น้อง
ก็ว่า นะครับ
อ่าญาติพี่น้องทางบ้านท่าลาดเพิ่นก็เตรียมกับข้าวกับปลา
อ่าที่พร้อมเนาะ
ถวายเพลแล้วก็สิได้ กินผ้าถอยเว้าง่ายเอาบุญเอากุศลนำกันเนาะพี่น้อง
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณ
อาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐา
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปะ
วิทยากรด้านศาสนาพิธีต่างๆฟังแล้ว บ้านเฮาก็มีเดชเราก็เป็นผู้นำ เออเพิ่นจะเป็นรุ่นน้องก็สร้างรุ่นพี่ก็สร้าง ปุญญเดชเราก็ บุญเลิศ ปุญญเดชเฮากับ คณะกรรมการทายกอบต
รวบรัดตัดตอนมาฮอดวัดที่เจ็ด ก็คือวัดบ้านเหิบ เนาะพี่น้องเนาะวัดบ้านเหิบตำบลนาขาม อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ตั้งจิตตั้งใจเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ธัมมังนัมสสา มิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ ตุเตภวตุสัพพะมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม
เดินทางมาฮอดวัดที่แปดพี่น้องวัดที่แปดของการเฮ็ดบุญเก้าวัดมื้อนี้ ก็เป็นวัดบ้านนาสะเดาตำบลนาขาม อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง
เรยมัชฌะปะมาคฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สีลังวิโสทะเย ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสสะโสที
สำหรับวัดสุดท้ายของมื้อนี้หรือว่าวัดที่เก้าในการทอดต้นกัณฑ์เก้าวัดมื้อนี้ ก็เป็นวัดบ้านปากบังเด้อพี่น้องตำบลพิมานอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นวัดสุดท้ายของการเฮ็ดบุญ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบุญทอดต้น กัณฑ์ละประพฤกษ์ เก้าวัดภายในมื้อเดียวของพี่น้องบ้านโนนสว่าง ขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องทุกคนที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจมาเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
บุตรีบุตตา วงศาคณายา เจ้ากรรมนายเวร ทายาทของข้าพเจ้าทั้งหลาย แล้ว ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และผลบุญอันนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเถิด สาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปะระยะโทยะถาม